ฉากนี้ครับน้ำนำผู้ชมพบกับ คุณสุชาดา ลูกบันเทิงนะครับ
กราบคนดูที่มาบรรดาพ่อแม่ ฉากนี้ ตอแหล ออกแล้ว เห็นสวยๆอย่างนี้วันนี้เป็นตอแหลค่ะ กราบคนดูที่มาบรรดาพ่อแม่ฉากนี้ตอแหลออกแล้ว เลี้ยวแรงไม่หย่อนไม่ผ่อนไม่แผ่วเล่นกันแบบคล่องแคล่วไม่เคย ห้ามเครื่องกันหนดระบดงาม ต้องมีชิงดีชิงเด่น อย่าเพิ่งหนีหายไปเลยจะลายให้เห็นละฉากนี้ร้องเป็นไตตัน แม่แม่ที่มาและบอกอีนางคนนี้แม่แม่ที่มาและบอกอีนางคนนี้ตาแลไม่มีใครเกิน ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยค่ะ ฉันเองมีชื่ออยู่แล้ว นางแขก อะไรคะแม่ วันนี้จับฉลากได้เป็นตัวตอแหลค่ะคุณแม่คะ ไม่รู้จะตอแหลหรือเปล่าดูเอาก่อนนะคุณแม่หนูเองค่ะมีชื่ออยู่แล้วว่าเพ็ญแข เพ็ญแขแต่คุณนายร่ำรวยปล่อยดอกร้อยละยี่สิบเมื่อก่อนมีผัวแม่ผัวขี้เหล้าเมายา ติดยาด้วยขายยาด้วยโดนจับไปหงแต่หาไปแล้วก็เอาไปรู้ฉันเองได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เลยมาปล่อยดอกปล่อยเงินกู้ทุกวันนี้ร่ำรวยสุขสบายแอบหนีมาชุบตัวอยู่ที่กรุงเทพชีวิตมีความสุขมีผัวอยู่คนหนึ่ง ดูสิทุกวันนี้มีความสุขเหลือเกิน
บ้านใหญ่ยังวังเลยดูอีเพนแขแหมนี่ มาอยู่กรุงเทพมีผัวใหม่เออโถกูก็นึกว่ากูไม่รู้ทันเล็กเพียงแขแต่ไงที่มาเนี่ยคือเอาเงินเอาเงินแขเว้ยแข
เสียงใครอ่ะ
แข
ไม่มีแล้วเงินอ่ะปล่อยกู้หมดแล้วไปข้างหน้าเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้จะมายืมตังค์
ใครล่ะ
มึงเปิดประตูออกมาดิมึงก็จะรู้ว่ากูเป็นใคร
เปิดประตูดูก่อน
จักเอ๋
เดี๋ยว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 
กูยังไม่ได้กระเด้าเลยแหม ใส่ใหญ่เลย
ไอ้เข้ม
ฮะ
นี่มึงติดมึง
ก็ใช่ไงกูติดคุกทำไมติดคุกกูก็ยังมีวันออกมึงจะทำไมกูแย่กูติดยังตายเลยไง
ว่าแต่มึงมาทำไมล่ะ
เฮ้ตกใจสิผัวเก่ามาหา ว่ามึงมึงเมื่อทำอะไรเนี่ยอีเพนแขกูถามคำหนึ่งเถอะจิตใจของมึงมันทำด้วยอะไรฮะกูนี่ติดคุกตั้งแต่วันแรกโอเลี้ยงสักถุงข้าวกล่องสักกล่องมึงยังไม่เคยใยดีไปหากูเลยแม้แต่นิดเดียว
ว่ายังไง โอ้
แม้พอสองสามวันเท่านั้นแหละแม่ ได้ข่าวนี้เป็นแขตอแหล่ไม่อยู่กรุงเทพโอ้โห
มึงอยู่ข้างในคุกอะแสนจะสุขสบายข้าวก็ไม่ต้องเสียสตังค์ที่นอนก็มีให้หลับนอน
เออ ไงมึงเข้าไปอยู่กับกับกูไหมเล่า
กูไม่เอาหรอก
โถนี่เป็นแข
เป็นยังไง
มาอยู่ที่สุขสบายเลยเนาะกูนี่ต้องอยู่กินข้าวแดงแต่ก็ไม่เป็นอะไรหรอกตอนนี้กูออกจากคุกใหม่ๆกูพูดตรงเลย
เออ
กูไม่มีตังค์
มึงไม่มีตังค์
กูไม่มีตังค์เนี่ยกูมาเนี่ยกูต้องการอยากได้ตังค์ ที่กูมาในวันนี้กูต้องการอยากได้กับตังค์
อยากได้สตังค์
ใช่เพราะว่าอยู่บ้านกูนะกูก็ไม่ได้เงินกูก็เลยต้องมางานตะสั่นเนี่ย
เข้ม เอาพูดอย่างนี้ง่ายนะ
หืม
มึงอยากได้สักเท่าไหร่ล่ะ
อยากจะได้สักเท่าไหร่ เอาเอาพอส่งแชร์พรุ่งนี้
เท่าไหร่ล่ะ
พันแปด
โอ้โหมันมากเกินไป กูไม่มีให้มึงหรอกกูปล่อยดอกไปหมดแล้ว
ทุย อีแข อีจิบหายพันแปดมึงไม่มีให้กู โอ้เน่เน่กูไม่ต้องนอกเรื่องนอกราวแล้วกูพูดตรงๆเลย
เออ
แหมนี่เป็นแข
ว่ายังไง
กูติดคุกเลยออกมาเดี๋ยวกูพึ่งมึงอะไรไหนมึงก็เคยเป็นเมียกูเอาอย่างนี้กันละกัน
เอายังไง
กูมาขอส่วนแบ่ง ไอ้เงินที่กูเคยฝากมึงเอาไว้ขอห้าแสนแล้วกูจะไปเลย
ห้าแสน
เออ
ถ้ากูให้มึงห้าแสนมึงให้สัญญาแล้วมึงจะไปพ้นจากกูเลย
ไปให้พ้นสิกูจะอยู่ทำไม
งั้นเดี๋ยวมึงรอแป๊บหนึ่งนะ
เออ
เข้ม
นี่เหรอ
ในเนี้ยมีห้าแสน
ห้าแสนโอ้ย
เออ ไปสิ เดี๋ยวผัวกูมา
อะไร
แม่เขาว่าอะไรวะ
ดูเฉยๆนะอย่าแซวอย่าแซว อย่าแซวรู้นะว่าคนไหนแซวอ่ะ ฮะ
เขาขอมาคนละครึ่ง
นี่แกก็ร้อนเงินเหมือนฉันเหรอ คนข้างไม่ได้นี่มันเงินลิเกใช้ไม่ได้หรอกพวกแก นี่
ว่ายังไงเข้ม
ไหนๆก็ไหนๆสักสักทีอ่ะ
เดี๋ยวผัวกูมาเห็นไม่ได้เลย
เฮ้ยไม่เป็น เออ
แข แข
เฮ้ยใครวะ
แขจ๋าแข แข
เสีย
แข
นะคะ
เสียมันเห็นใครกระโดดลงหน้าต่างไปหรือเปล่า
ไม่มีเสียตาฝาดแมวหรือเปล่าให้แขเลี้ยงเอาไว้อะ
แมวตัวใหญ่ขนาดนี้เหรอแข
เสียของตาฝาด
น่าจะตาฝาดไปจริงๆเอาแขนี่ที่เสียมาวันนี้นะเสียอยากจะมาถามแขว่าวันนี้นะจะให้เสียนะไปที่ไหนกันดี
ว่าแต่ อ๋อ วันนี้ แขมีคิวเก็บเงินที่บ้านทุ่งลุยลายแต่ว่าวันนี้แขรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัว
เออแข
แขไม่อยากไปเลย
บ้านทุ่งลุยลาย
ใช่แล้วจ้ะ
มันไกลอยู่นะแขแต่ว่าเสียนะไปเช้าเย็นกลับนะคงจะไม่ทันอาจจะค้างสักคืนนึงเพราะระยะทางนะมันไกลอยู่นะแข
ไม่เป็นไรค่ะเสียไปค้างคืนก็ได้แขไม่ว่าแต่เสียต้องให้สัญญากับแขนะเสียไปคนเดียวเสียต้องกลับคนเดียวห้ามมีบุคคลที่สอง
ให้สัญญาจ้ะเสียไปคนเดียว กลับคนเดียวและจะรีบนำเงินกลับมาให้แขครบทุกบาททุกสตางค์โชคดีจ้ะ
รีบไปรีบมานะเสีย แขจะรอจ้ะ